สวัสดีจ้าฮ้อนหลายเบิ่งแหน่ฮ้อนหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยี่สิบสี่องศา สิพาไปอันซื้ออันไม้มาสักข้างแตง มาจะมามาเบิ่งบรรยากาศนำกันฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมียฝรั่ง <laughs> เมียฝรั่งเวียดดูแดสมาเดเชเชเอเลฟูฟอนมันเนฝรั่ง
Okej.
เบิ่งไปก่อนเนาะจ้ะเนาะมันมันมันฮ้อนแห้งหลาย ใส่หมวกอีกต่างหากเบิ่งหนทางเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวพ้อกันใหม่ เบิ่งบรรยากาศ สิไปซื้ออันไม้มาสักข้างแตงมื้อนี้วันเสาร์ไม้หลายอยู่แต่ว่าหั้นอยากได้มันคือไม้ไผ่แหมจ้ะมันคือไม้ไผ่มาเฮ็ดสักข้างสักอันหลักมันสิเอาเชือกคลึงตาข่ายคลึงเอาบรรยากาศดี Vad är det?
Jag ska torka av glasögonen.
Ser inte bra.
Nej.
Okej. Stanna i, i det inte varmt. Så. คนขับรถแนมบ่เห็นแว่นตา เซ็ตแว่นตาเบิ่งหญ้ายาวยาวผู้ใดมีงัวมีควายบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะมาตัดเอาเด้อนี่งามกำลังงามเลยผู้ใดมีงัวมีควายมาตัดเอาหญ้าไปให้กินเนาะจ้ะเนาะโอ้ยขึ้นฮอดบ้านเฮาเนาะเออไปเอาตามแม่ Det fina med kläder kan ge sin fickalåda.
Mm.
คู่หญ้างามช่วงนี้ขึ้นเร็วอีกต่างหากอยู่บ้านพ่อใหญ่ก็ตัดแล้วเมื่อวานนี้ แต่เบิ่งเขาเลี้ยงแพะ เดี๋ยวใส่เบิ่งอัน Jag vill inte visa alla med det. Samma de går bada. บ่ได้ใส่ไม้ขากล้อง อันนี้นี่ได้จ้ะมันร้อนหลายถ้าเบิ่งคนสิมาอาบน้ำบ่อันนี้ เวลารถเขามีเต็มเลย ไปเบิ่งเนาะจ้ะ ยามมายังบ่ทันนี่รถเขามาอาบน้ำรถเขามาตั้งแคมป์ รถเริ่มมาตั้งแคมป์แล้วเริ่มร้อนแล้ว เออยังบ่ทันมีคนมาอาบน้ำปานใดเพิ่นอาบแดดอยู่เพิ่น มีน้อยคน จักหน่อยนี่มันยังตาเช้าอยู่เนาะจ้ะ จักหน่อยคนก็สิเต็มเลยล่ะ เป็นแม่น้ำ ของเขาเจ้าอาบแดด เนาะจ้ะแค่นี้ล่ะจ้ะค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า